สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sakamoto Days Weekly นะครับ และนี่เป็นสัปดาห์ที่เราคุยกันในตอนที่ 238 นะ ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะมาไวไปไว <laughs> เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้จะคุยอะไรกันในตอนนี้อะ เยันคิดว่าไง
คือมันเปิดมาด้วย ฉากต่อจากตอนที่แล้ว แล้วก็มีหน้ามีอะไรไงนะเต็มหน้าหนึ่งแบบหนึ่งภาพหนึ่งหน้าหนึ่งภาพแล้วก็เหลือก็แบบโชงเชงโชงเชงประกบคู่เสร็จแล้วก็ จินไปช่วยตัว
น้องอาตาลินะน้องอาตาลิ
อะไรนะน้องน้องดูดวงอ่ะเออน้องน้องฮาตาริแล้วก็จบเลยแค่นั้นแหละ
เออ
แค่นั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ปิดท้ายที่ฮอจาก JCC มารับสกาโมโต้ครับก็คือปลอดภัยสบายหายห่วงได้
ก็คืออามาโนะมาเนะที่เราเดาว่า
เปราะหนึ่ง
อาจจะเจออะไรระหว่างทางเนี่ยไม่มีนะครับ
เจอใช่อ่ะ
<laughs> โอเค เราจะพยายามขุดประเด็นมาพูดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน10นาที
อีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง
อีกประเด็นนึงคือ
ประเด็นหนึ่งคือแล้ว นาปตะหายไปไหนอะ
<laughs> คือตอนเนี้ยก็เป็นอันที่เป็นประเด็นที่ผมสนใจ ผมก็เลยไปนั่งย้อนดูว่า เฮ้ย ทั้งตอนนี้ธรรมตะมึงจะไม่ทำอะไรเลยเหรอวะ ประเด็นคือไม่ใช่แค่ไม่ทำอะไรเว้ย แม่งหายไปเลย
ที่นั่งข้างคนขับก็หายไปด้วยใช่ไหมล่ะตอนที่โอซารากิไปตีตอนเลสอะ
โอ้ หายไปตั้งแต่ต้นตอนเลยเนี่ย ผมเปิดดูเนี่ย นั่งนับหัวเนี่ย มันจะมีแค่คุณชิบะ มีตอเลส มี โกสึ แล้วก็มีน้องอาตาลิ ไอ้นี่หายไปเลย ทาราตะหายไปเลย ทั้งตอนไม่เห็นเลยแม้แต่เงาหัว
ไหนนะ แต่งตัวไปขึ้นรถสกาโมโต้หรือเปล่ามาตาพระอาวิ
เออ ใช่ มันก็เลยน่าสนใจตรงที่ว่า อันนี้เนี่ยคือ ปลอมตัวไปรอมีบทสำคัญสำคัญอยู่หรือเปล่า หรือว่ามัน <laughs> อู้ หรือว่าอาจารย์ลืมวาดวะ
ลืมสรุปคือจานลืม
เออ สรุปคืออาจารย์ลืมวาดอะไรอย่างนี้เหรอ
ไปแก้ในรวมเล่ม
นะครับ คือมันหายไปเลยจริงๆ ผมก็ เดาไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะมีบทบาทหรือไม่หรือยังไง
ก็น่าจะแฝงตัวไปในรถนะ
ก็ถ้าสมมุติเป็นงานหน่อยมันก็คงทำอย่างนั้นนะ ก็อยู่ที่ว่าอาจารย์แกจะเขียนมาในทางนั้นไหม โอ้โหถ้าแฝงตัวอยู่ในรถนี้เราน่าจะได้เห็นฉากมันๆนะเนี่ย เพราะว่า ถ้าแฝงตัวอยู่ในรถเนี่ย มันก็น่า จะจ่อคอไหคุณซากะละก็น่าจะเตรียมที่จะเล่นละ เพราะฉะนั้นก็
บอยไงยังเหลือบอยอีกคน
แต่บอยก็อยู่นอกรถเนี่ย บอยก็ยืนรอฮอเนี่ย
เออ แต่ทีเนี้ย
ก็คิดว่า
สมมติว่า ในรถ มีใครเหลือ
ไม่เหลือคณะก็อยู่ข้างนอก
น้องฮานะเหรอ
คุณเอาอยู่ข้างนอก อู่ถังก็อยู่ข้างนอก ผมก็เลยคิดว่า
โอ้ซากาโมโต้ขึ้นมาบีบคอ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องไอ้นี่แล้ววะ เป็นฉากเท่ๆให้คุณซากะตื่นขึ้นมาซัดทาราบะตะอะไรเงี้ย
จะตื่นเลยเหรอครับอุตส่าห์ทำห้อง
ก็จะ
ICU รอไว้ให้
เออว่ะ ก็ถ้าเราละเมอและซัดทาราตะก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันถ้าอย่างนั้น ก็จะได้แสดงถึงความห่างชั้น ที่ตอนก่อนหน้าชินุสาไปอวยไว้ไงว่าแบบโอ้พวกแกน่ะกลัวคุณซากาโมโตะใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาแบบโอ้ขนาดละเมออยู่เนี่ย
อ๋อก็คือน่ากลัวจริง
ขนาดละเมออยู่ยังสามารถตบทาราตะได้เนี่ยก็ถือว่า จะได้เป็นการบิวอารมณ์ให้คุณซากะได้เก่งมากๆอย่าให้ตื่นเชียวอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า
หืม ถ้าเก่งขนาดระเบิดแล้วตบออเดอร์ได้นี่ก็ไม่น่าจะโดนยับขนาดนั้นนะครับตอนก่อนนั้นน่ะ
อ่ะ ถ้าตอนก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็จะมี ข้อโต้แย้งให้คุณซากะ2อันก็คือ อันนึงเนี่ยมันสู้กับ ออเดอร์ตั้งกี่คนมันสู้กับระดับออเดอร์ตั้งแบบ 5-6 คนอ่ะทั้งแก๊งอ่ะรับมือคนเดียวกับอีกทางนึงคือคุณซากะยังอยู่ในภาวะช็อกอยู่ด้วยไง ยังมี PTSD อยู่ ก็อาจจะยังลังเลใจแล้วก็สู้ได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้
อืม
เหมือนกับนี่ไงตอน One Piece ภาค Enies Lobby อ่ะ ช่วงแรกๆทั้งลูฟี่ทั้งโซโลก็โดนลูกิตบซะไม่เหลือชิ้นดีเหมือนกัน
อืม late game ไวเฉย
บางที
จริงๆตอน ถ้านอกเรื่องนิดนึงคือไพ่ล็อบบี้เนี่ย จะเรียกว่าโดนตบไปก็ไม่เชิงนะมันเรียกว่าโดนโยนออกนอก map มากกว่าโดยเฉพาะเคสโซโลอะ
<laughs> เออ
มันไม่ได้สู้กันเลยมันโดนโยนออกอะ
อ่า เข้าใจได้ แต่ในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นแบบ
นั่นแหละครับก็เลย
ให้ฟิลสิ้นหวังหน่อยๆไง
เออลูฟี่แพ้ครั้งแรกเลยวะ
ก็น่าจะไม่ครั้งแรกแต่ว่าเป็นครั้งที่ยับเยินที่สุดมั้ง แบบยังไม่ทันได้สู้
ผมว่าพอเปิดครั้งแรกนะเนี่ย
ดีๆเพราะมันแพ้อาโคยิไปแล้วไงก่อนหน้านี้
อ๋ออันไม่นับได้ไหมเก่งเกิน
<laughs> เอา
คนละเอก
ไม่นับก็ได้ถ้านับว่าเอาคนละลีกก็ได้อยู่
เรียกว่า กับแบบศัตรูประจำภาคอะปกติจะมาแบบเล่าเรื่องราวแล้วก็เอสบอสมันเลยไงแบบเอเนียแม่งปูแทบตายลูฟี่แม่งแบบ
อ่า ก็นี่ไง
zero damage
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดมันก็โดนหนักอยู่หรือนี่ไงคอคโคไดไงคอคโคไดสมัยนั้นก็ลูฟี่ก็เกือบตาย
เออเออใช่เขาก็ได้
ไปสองรอบ
ไม่ติดว่าเขาได้เป็นแม่ลูฟี่นะเขาฆ่าไปแล้ว
<laughs>
ยอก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 
โอเค
ยอกยอกยอก
วัน แซววันพีกันนิ่งเดี๋ยวเราค่อยไปคุยวันพีกันต่อหลังจากนี้นะ อ่ะ
ผมก็
ไอ Sakamoto Days ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรที่น่าพูด ก็ เปิดตอนมามันก็ชู้กันนะก็ถือว่าสนุกดีนะผมว่ามันก็สู้กันดูเดือดดีถึงจะไม่ได้แบบ ฉากสู้มันจะแบบว่าเหนือจินตนาการหรือว่าเป็นฉากสู้แอคชั่นสร้างสรรค์เหมือนที่เราคุ้นเคยมันก็ แต่มันก็น่าจะทำได้ดีแล้วล่ะใน มันก็มันดีอะดูเดือดดีอะเจนคิดว่าไงอะในส่วนนี้
ดีครับก็เปรี้ยๆดีแล้วก็ ยังไงอ่ะ
<chuckles>
มันยังไม่มีใครกดท่าใหญ่ไงแบบตอนเลยก็ยังไม่ได้สวนขนาดนั้นเลย
อืม
รวมถึงแบบ โอซากิก็เอ้ยโอซากิถือว่ากดท่าใหญ่อยู่นะรู้สึกว่าไม่เคยเห็นเคียวใหญ่ๆแบบเป็นสว่านอย่างเงี้ยมาก่อน
ถือว่ามีมุกใหม่มีท่าใหม่นะสำหรับโอซารากิ ส่วนคุณชิชิบะเนี่ย
แล้วก็ ชิบะน่าจะกันไฟฟ้าแล้วนะทีนี้
ไหม
มันดูไม่เป็นไรละ
เหมือนรู้ทันแล้วแต่ว่าค้อนเนี่ยยังเป็นค้อนเหล็กอยู่ใช่ไหม เห็นเฮียแกก็ยังปล่อยมือจากค้อนอยู่
ยางแล้วหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอะเดี๋ยวมานั่งย้อนอ่านโดนไฟช็อตปุ๊บก็ ปล่อยมือจากค้อนเลยก็ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนค้อนอะไรแต่ว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดละมั้ง อ่ะตรงส่วนของคุณชิบะเดี๋ยวน่าจะมีเท่านี้ตรงส่วนของโอซารากิก็ ประมาณนี้ไหมเนอะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น
ก็ลุ้นดีกว่าว่าสอง topic ก็คือธนามาตะไปไหนแล้วก็ คุณแม่ลูกอ่อนจะโผล่มาตอนไหนเนี่ย
ไอส่วนนั้นก็น่าสนใจอะว่ายังไงต่อ ในท้ายตอนแรกผมว่าเราข้ามไปท้ายตอนเลยเพราะว่าโอซากิมันก็สู้กับตอเรสอยู่ตอนนี้ ไอ ชิชิบะก็สู้กับโกสึตามที่เราล็อกคู่ไว้นะ คราวนี้บทบาทอามาเนะเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจ อุตส่าห์ขับฮอมาทั้งที
หรือว่า วันนี้นี่แหละสู้กับธนามาตะ
ผมว่าถ้าอย่างนั้นต้องลุมนะต้องเอามาลุมนะ แบบว่า
เอาที่เหลือที่อยู่บนฮอมาเข้ามาคนเดียวไหมผมจำไม่ได้
เขาน่าจะมีโทรมารุมาด้วยไหมผมเห็นไวๆอยู่ถ้าจำไม่ผิด
อ่ะนี่ไง
มีโทรมารุมาด้วยอยู่
ที่แล้วครั้งที่แล้วพลาดเขียนตัวพี่ชายเก่งเกินไปเอามาลุมธนามาตะดีกว่า
นั่นแหละฮะโอ้ลุงฮอเดี๋ยวจะไปแล้วสู้ๆครับ นั่นสิน่าจะได้มารุมทาวตะแน่เลยผมว่าถ้าประมาณนี้พอรับได้นะถ้ามันเป็นแบบ อามาเนะ โทรมารุแล้วก็ชินอะไรเงี้ยลุมทาวตะผมว่าอันนี้พอรับได้อยู่ ไม่วะแต่ชินมันก็เก่งกว่าคนอื่นๆเยอะนะมันก็คงถือว่า balance ได้แหละ
อืม ก็ช่วยๆกันแล้วก็ส่งซากาโมโตะไปแล้วค่อยไปฟื้นที่นู่น ส่วน คุณยุสึมุระจะโผล่มาตอนไหนก็ได้
อ๋อนี่ไง คุณพีเอ็มบอกว่าเราจะเอาคุณซากาหนีขึ้นฮอไงคะ ผมว่าฮออาจจะไม่ได้ขึ้นง่ายๆ ผมเดาแล้วกันนะคาดเดามันคงไม่แบบง่ายขนาดแบบจอดฮอปุ๊บขนย้ายคุณซากะขึ้นแล้วก็บินไป JCC เลยผมว่ามันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้น เก้นคิดว่าไง
จะพีคกว่าตรงที่ว่า ลากรถไปเลย
<laughs> อย่างนั้นเลยนะ คอมันนิดเดียวเอง
เออ
<laughs> มันเอากันเลยเหรอ
ลากไปเลย
โอ้
ลากเตียงคุณสากาไปอ่ะไม่ต้องยกอ่ะลากไปเล่ย
อ๋อไม ต้องยกลากเตียงถ้าแค่เตียงยังพอทำเนาถ้าจะลากรถไปทั้งคันเลยผมว่าเอ้ยนิดนึง
ก็ไหวอย่างนั้นนะเออไหวอยู่
เออ
ผมว่าเป็นห่วงสุขภาพอาจารย์มากกว่าตอนหน้าก็ไม่งดด้วยใช่ปะ
ตอนหน้าไม่งดนะลงอย่างต่อเนื่อง
อืม
ตอนนี้มันดูเรียบง่ายนะ
นะครับก็เห็นลายเส้นแกดู drop ๆนิดนึง
ตอนนี้มันดูเรียบง่ายไม่ได้ลงอะไร
ดูแบบ ภาพไม่ถมดำอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบ แต่ไม่สบายหรือเปล่า
ก็เป็นห่วงอยู่หน่อย
ประมาณนั้นแล้วกันแล้วก็รอลุ้นต่อสัปดาห์หน้าเพราะว่าตอนนี้เหมือนที่ แว็บแรกอะคือจบแล้วเหรอ
ๆมัน
มันหน้ามันน้อยกว่าเดิมด้วยปะปกติจะ21หน้าไหมตอนนี้มันมี15หน้าเอง
ใช่ครับคิดว่าถ้าย้อนกลับไปตอนก่อนๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ21หน้าแต่ว่าตอนนี้มีแค่17หน้า ก็เหมือนโชว์
7หน้าที่ 2หน้าท้ายไม่นับด้วยเหมือนโฆษณา
แถม21เอ้ยแถม17หน้านี้สู้กันไปแล้วประมาณ12หน้าได้
อืมก็
ก็เลยไม่มีจะคุยขนาดนั้นครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ
อย่างน้อยก็อัปเดตการประกบคู่ให้เนาะไม่ได้นิ่งขนาดนั้น
อืม ผมคาดเดาทิ้งไว้แล้วกันคาดเดา ทิ้งไว้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น ถ้าแบบเปิดตัวมาแล้วมันก็ต้องมีคนที่แบบสู้เพื่อถ่วงเวลาทาวตะไว้แล้วก็ส่งคุณซากะขึ้นฮอไปแล้วก็แบ่งคนบางกลุ่มอะไปส่งคุณซากะ อะไรประมาณนั้นไหมผมคิดว่ามันคงออกมาทำนองนี้หรือเปล่า
ผมว่าคนที่ไปส่งซากะก็คือเหล่า original family แหละก็คือ
อ่า
ชินอาวิฮานะแล้วก็คุณสากาโมโตะ
อืมอืมอืม
ก็จะถ้าจะให้ชินสู้อีกเนี่ยมันจะกลายเป็นชินเดย์แล้วนะมันสู้ไฟเยอะเกินนะ
ก็จริงครับแล้วก็ให้คนอื่นๆอ่ะรอประจำการตรงนี้
ก็ มาเนะมาแล้ววันเนี้ยถ้าเกิดจะมีประเด็นกันยุสุมาระโผล่มาได้เคลียร์ทั้งกับยิชิบะทั้งกับอามาเนะเลย
เออใช่ไหมดูเป็นอะไรที่ลงตัวเลยนี่นะ
ไม่ต้องสองรอบแล้วเคลียร์กันทีเดียวเลย
อ่ะ โหแล้วผมเนี่ยความคิดที่พุ่งมาในหัวผมนี่แบบว่าค่อนข้างที่จะเดือดดาลละก็คือ ถ้าไหนๆเอาจะเอาคุณยุสุมะมาลงแล้วเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้คนดีมันเยอะใช่ไหมสถานการณ์ตอนนี้คนดีฝั่งคนดีมันเยอะมากแล้วก็จะต้องมีตัวละครที่โผล่มาที่ทำให้สถานการณ์มันย่ำแย่สักตัวหรือเปล่า ผมคิดว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยโอกิก็เหมาะนะ
ออกมาพร้อมกับ หัวของ
โห
หยอกหยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเกินไปหนึ่งอันนั้นเกินไปหนึ่ง เพราะแบบ
โอ้ยถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่ได้เห็นละ
ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็คงใช่นะถ้าแบบว่าเป็นฮันเตอร์หรือว่าเป็น จูจูสึเนี่ยมันก็คงได้อยู่แต่เฮ้ยอันนี้ Sakamoto Days นะนากุโมะเขาก็ ตัวมีแม่ยกเยอะแยะ ทำถ้าเล่น
จะได้กลับ
ท่านั้นก็จะเกินไปนิดนึง
มาติดแอทแท็กทวิตเตอร์ไง
โอ้โห แม่เจ้า ก็ช็อกอยู่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าโอกิมาก็จะได้เอาคุณโยซุมุระมาก็จะได้แบบว่านัวๆไปเลย ให้โอ้แล้วลุงคินากะนี่ลุงคินากะคุณเลฟไฟเหรอเนี่ยแบบไม่ ไปแล้วไปเลยจริงเหรอ
อืมอาจจะวิ่งมาช่วยทีหลัง
เดี๋ยวคงตามสมทบมั้งครับเพราะถ้าหมดบทกันตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> มันก็น่าจะ เอ๊ะมันก็น่าจะเกินไปหน่อย ขอเก็บคอมเมนต์ ให้เรียบร้อยกันนะก่อนจะปิดวิดีโอไป คุณ PM เสนอไอเดียที่น่าสนใจมากครับก็คือ แล้ว ถ้าตอเรสสู้กับโอซารากิแล้วซากะจะได้สู้กับตอเรสไหม เจนคิดว่าไงส่วนตัวผมอยากให้จับคู่กับคุณซากะนะอยากให้คุณซากะตื่นมาสู้กับตอเรส
ก็ตอนเล่นอาจจะไล่ตามฮอไปหรือเปล่าแล้วก็ค่อยไปฟื้นที่นู่น
อ๋อ ถ้าเป็นประมาณนั้นก็คงได้สู้กับตอเรสสมใจเพราะว่าตอนนี้บทมันชงมาให้คุณซากะคงไม่ตื่นในช่วงนี้คงได้แบบ ขนย้ายขึ้นฮอกันนะ
หมอภูมิสุดท้ายยังไงก็ต้องเป็น JCC อะผมว่า จะได้เล่นฉาก flashback แบบวัยเด็กของสามคนนั้นได้
โอ้โหถ้าได้
สี่คนนั้นด้วยซ้ำอะ
ถ้าไปเขียนตรงๆนั้นก็น่าจะดีเลยแหละ คุณ
อืมเหมือนที่นารูโตะกับซาสึเกะสุดท้ายก็มาสู้ที่บุปผาสิ้นสุดอะ
จะได้ย้อนความหลังกันสักหน่อย คุณเจน
เราคุยกันตั้งแต่ตอนที่แล้วนะ นั่นแหละเมนนั่นแหละที่บอกว่านางุโมะไม่น่าชนะโอกิแต่จะเขียนให้ลงยังไงนี่แหละคือปัญหา
ใช่เป็นประเด็นที่คงต้องรอดูกันไปแต่ผมว่าไม่ตายหรอกไม่หรอกนะเฮ้ยคงไม่ใช่แบบอยู่ๆ นางงูไปเจอซากาโมโต้คุยกับริโออยู่หรอกกลับไปเถอะซากาโมโต้คุง ฝากที่เหลือด้วยนะมันคงไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
ต้องมา reunion กันไฟสุดท้ายก่อน
ร่วมกันสู้ครับร่วมกันสู้คุณ Can't Forget Man บอกว่า X ไหมผมว่า X ไหมผมว่า X ยังไม่น่านะ X ยังไม่น่าจะมีบทในช่วงนี้
ถ้าให้เดาก็ต้องไปโผล่ JCC ให้หมดนะครับผมว่า
X น่าจะ
พวกแบบตัวละครในวัยเยาว์อ่ะ
รอเปิดตัวที่ JCC น่าจะพีคกว่า
ก็เอาแม่ลูกอ่อนมาเลยมะ
<laughs> เอามาก็มาลงกันตรงนี้แหละตะลุมบอลกันตรงนี้เลย
อืม
โอเค คิดว่าสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไหมมัน <laughs>
ได้แค่นี้แหละ
ไม่มีอะไร มันก็ได้ประมาณนี้แหละ ครับก็คงต้องรออ่านตอนต่อไปว่ายังไงต่อนะ โอเค เราปิดกันแห้งๆอย่างนี้แหละนะเจนไม่มีอะไรจะเติมใช่ไหม
อย่างน้อยก็ได้เดี๋ยวได้รออ่านวีหน้าไงอ่ะ ไม่งดก็ดีแหละ
โอเคไม่งดนะ ถ้างั้นสำหรับ Sakamoto Days Weekly ตอนนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับใครมีความคิดเห็นอะไรก็มาพิมพ์พูดคุยกันได้ในเมนต์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปได้เป็นกำลังใจพวกเรานะหรือใครอยากมานั่งคุยกันสดๆในไลฟ์เนี่ยก็เล็งๆวันนะครับช่วงที่การ์ตูนอัพนะหลังการ์ตูนอัพนิดหน่อยแล้วก็นั่งคุยกันเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Sakamoto Days ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ